สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ยี่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนขอบคุณนะครับสบอเบตสองเจ็ดเก้าลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่แอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอส บี บี สองเจ็ดเก้า มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอส บี บี สองเจ็ดเก้า แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพจ Facebook มุมสังเวียนนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องแฟนมวยด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับในนั้นก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวยนะครับมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับมวยเปลี่ยนมวยถอนใครเข้ามาเสียบแทนนะครับรวมไปถึงกระแสเรทในแต่ละวันนะครับเราก็มีมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับเรียกว่าข้อมูลมวยในแต่ละวันนะครับเรามีมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับเพจ Facebook มุมสังเวียน เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ยี่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้ผลงานการประกบคู่มวยก็คือคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับในศึกจิตเมืองนนท์นะครับประกบไว้ค่อนข้างที่จะน่าติดตามนะครับเพราะว่ามีมวยรอบให้ลุ้นกันถึงสองคู่เลยทีเดียวเลยนะครับแล้วก็มีการป้องกันแชมป์ไลท์เวทเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอีกหนึ่งคู่นะครับน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งก่อนนะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาวินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่แปดนะครับคนชนะก็จะเข้าไป สู่รอบรอบแปดคนสุดท้ายนะครับส่วนคนแพ้ก็จะตกรอบทันทีนะครับไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้นะครับสำหรับมวยรอบ มาบินครั้งที่แปดนะครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือเป็นเทพนะครับสิทธิ์หนุ่มน้อยหรือว่าเอกเมืองนนท์หรือว่าสิงห์ป่าตองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดาวนภาสิงห์ป้อมปราบหรือว่าประเสริฐรัชพันธ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงเป็นเทพนี่ก็สิบหกปีจากกระบี่นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับโดยมีหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับสมนึกพัฒบุรีเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีทางด้านเอกเมืองนนท์มวยหูเล็กสมสกุลให้การสนับสนุนนะครับขึ้นถอดมงคลวันชกด้วยนะครับเป็นมวยขวานะครับแต่ว่าฝีมือครบเครื่องเลยนะครับดักสาดแข้งต่อยหมัดออกจังหวะสองนะครับบังแล้วโต้นะครับในมีอุ้มตีด้วยนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงเป็นเทพก็มีชนะน็อกยกสองนะครับเพชรใหม่หมูปิ้งอร่อยจุงเบยที่ลุมพินี แพ้คะแนนนาบิลวีนัมมวยไทยนักมวยฝรั่งเศสนะครับที่เวทีลุมพินีนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนยอดดวงใจที่เด็ดเก้าเก้าที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มหลังนี่ถือว่ายังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับชนะเพียงแค่หนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสองนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินดาวนภานี่สิบแปดปีจากพังงานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์ป้อมปราบนะครับโดยมีคุณทงดีน้อยสิทธิ์ครูหมายนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเลยสูงยาวเข่าแหลมนะครับมีตีนหน้าแรงนะครับในไล่แขนขวางหน้านะครับกดตีล็อกลัดมัดตีกดตีเด้งตีเลยนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังนะครับมีแพ้คะแนนทอมมี่ชออัจฉริยะที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชนะคะแนนนาคีศิริลักษณ์มวยไทยที่เวทีลุมพินีนะครับล่าสุดแพ้คะแนนหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมที่จังหวัดนครปฐมนะครับสามฟอร์มหลังนะครับมีแพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับไม่แตกต่างนะครับแต่ว่าเรื่องประสบการณ์มวยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะได้เปรียบนิดๆนะครับฉะนั้นถ้าบทเบียดกันไปแล้วผมมองว่าประสบการณ์มวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะช่วยได้นะครับแล้วก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเป็นเทพสิทธิ์หนุ่มน้อยไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดาวนภาสิงห์ป้อมปราบ ส่วนคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นเป็นมวยรอบนะครับโดยโดยที่เป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สองนะครับเป็นการชกแบบเก็บคะแนนนะครับในรอบแรกนี้โดยที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็คือไทยสจเปียกอุทัยหรือว่าเพชรมรกตสกัลยาณีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์หรือว่าซูจีบะหมี่เกี๊ยวพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับไทยนี่ยี่สิบปีนะครับจากจังหวัดสุรินทร์ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจเปียกอุทัยจังหวัดอุทัยธานีนะครับโดยมีสจเปียกอุทัยนะครับอภาวิทย์บุตรสวดีนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายหนักแรงนะครับเตะเตะต่อยรุนแรงนะครับหมัดซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายนี่อาวุธหนักแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับสไตล์การชกนี่ถอดแบบพี่ชายมาเลยนะครับซ้ายอุกาบาตกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนะครับสไตล์การชกคล้ายๆกันเลยนะครับซ้ายหนักแรงทั้งคู่นะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงไทยนะครับก็มีแพ้คะแนนน็อตใหม่อนิตยาพรที่จังหวัดสิงห์บุรีวันนั้นโดนอัพก่อนนะครับก็เลยแพ้ไป หลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกสองนะครับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับล่าสุดต่อยไว้ที่มวยรอบนะครับมวยรอบไฟแรกนะครับในมวยรอบครั้งนี้นะครับชนะน็อกยกสองเพชรดำชอโคอยู่ฮะอีซูซุที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสามฟอร์มหลังไม่ธรรมดานะครับแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะน็อกไปถึงสองเลยนะครับนั่นหมายความว่าอาวุธหนักแรงแน่นอนครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นี่ก็สิบแปดปีจากสุรินทร์นะครับคนนี้ต้องบอกว่าเป็นดามี่ดาบี้แบทแห่งเมืองสุรินทร์เลยนะครับแล้วก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีนะครับโดยมีคุณสมจิตเวนแก้วแล้วก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับเตะหนักต่อยแรงในมีไล่แขนขวางแทงศอกสั้นอันตรายล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับ สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรกาฟิลนะครับชนะคะแนนเพชรทมินเพชรอะไรซิ่งที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแพ้น็อกยกสองให้กับไทยสจเปียกอุทัยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดนะครับต่อยไว้ที่มวยรอบไฟแรกนะครับชนะน็อกยกสามซุปเปอร์โจ๊กเกียรติศักดิ์นาวีที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยสามฟอร์มหลังนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ คู่นี้พลิกสถิตินะครับเคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับก่อนที่จะเข้าสู่มวยรอบนะครับโดยที่ เป็นทางด้านไทย สามารถเอาชนะน็อกไปชนะน็อกไปได้ในยกที่สองนะครับฝ่ายแรกที่ทั้งคู่เจอกันนี่เป็นทางด้านไทยนะครับเอาชนะน็อกไปในยกที่สองนะครับก่อนเกมนี้เสียหลายๆท่านก็ยังให้เครดิตทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกาฟิลแต่ว่าไปพลาดโดนอาวุธหนักของทางด้านฝ่ายแดงไทยนะครับแล้วก็พ่ายน็อกไปในยกที่สองนะครับถือว่าพลิกความคาดหมายเหมือนกันนะครับวันนี้เป็นถือว่าเป็นการแก้แก้แค้นนะครับเป็นการแก้มือของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรกาฟิลนะครับโดยที่ต่อยอยู่ในมวยรอบนะครับก็ต้องมาดูกันว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรกาฟิลจะแก้แค้นได้หรือว่าจะเป็นยิ่งแก้ยิ่งยุ่งนะครับคู่นี้ต้นๆนี่ถือว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับไทยสจเป็กอุทัยนี่อันตรายมากๆทีเดียวนะครับถ้าอาวุธหนักแรงเข้าจุดโฟกัสนี่รับรองได้เลยว่านับน็อกหรือไม่ก็ หล่นให้เสียอาการแน่นอนนะครับคู่นี้เพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่หนักแรงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับการันตีเรื่องอาวุธหนักแรงเลยนะครับแต่ว่าถ้าท้ายๆนะครับผ่านสามยกไปแล้วนะครับไม่หลับไม่หล่นไม่นับไม่น็อกไม่ไม่โดนต่อยเสียอาการนี้ผมมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกาฟิลดูว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับมีทั้งนอกมีทั้งในเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงไทยนี่อาจจะมีอาวุธหนักแรงก็จริงนะครับแต่ว่าวงในนี่จะมีน้อยไปนิดนึงครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่มีทั้งนอกมีทั้งในนะครับอาวุธหลากหลายกว่านะครับถ้าต้นๆยกหนึ่ง สอง สามทางด้านเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์ไม่พลาดโดนหมัดจนนับน็อกหรือว่าเสียอาการไปก่อนนะครับผ่านสามยกไปแล้วผมมองว่าอาวุธ ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกาฟิลหลากหลายกว่านะครับท้ายๆผมมองว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านไทยสจเปียกอุทัยแก้แค้นได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ปลายๆนะครับถ้าไม่หลับไม่หล่นผ่านสามยกไม่หลับไม่หล่นไม่นับไม่น็อกไม่เสียอาการนี่ผมมองว่าปลายๆดูดีกว่านะครับเพราะว่าอาวุธหลากหลายกว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านไทยสจเปียกอุทัยแก้แค้นได้สำเร็จนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์แต่มีข้อแม้ว่าต้องไม่หลับไม่หล่นไม่เสียอาการในสามยกนั้นก่อนนะครับไปปลายหน้าลุ้นครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นไลท์เวทนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์ก่อนนะครับเจ้าของแชมป์ก็คือเพชรมรกตทีเด็ดเก้าเก้านะครับหรือว่ามรัตนบัณฑิตส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับผู้ท้าชิงนะครับกิ่งซางเล็กต่อหลักสองนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรมรกตยี่สิบแปดปีจากมหาสารคามนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับโดยมีเฮียตีสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยดีนะครับอาวุธรวดเร็วนะครับชิงทำก่อนนะครับมีลูกดักเตะดักถีบดักแทงนะครับแล้วก็หลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เก่าด้วยชกมานานเลยดีกรีนี้แชมป์ถึงเก้าเส้นเลยนะครับไม่ธรรมดาเลย สามฟอร์มหลังนี้ก็มีชนะคะแนนเพชรงามชออาจารย์บุญที่เวทีลุมพินีนะครับแพ้คะแนนมงคลแก้วสอสมหมายที่ราชดำเนินล่าสุดนี้ก็ยังสะดุดอยู่นะครับแพ้คะแนนให้กับพลอยวิทยาสทโรจน์สุรางที่ราชดำเนินสามฟอร์มหลังนี้ถือว่ายังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสอง ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับกิ่งซางเล็กนี่สิบเก้าปีจากบุรีรัมย์นะครับไปเก็บตัวอยู่ที่สอสมานกาเมนนะครับโดยมีเสียสมานบุญยอนะครับอยู่ในความดูแลของเสียสมานบุญยอแล้วก็มีพรบางว่าให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าซ้ายกับซ้ายเหมือนกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินกิ่งซางเล็กก็เป็นมวยซ้าย ฝีมือครบเครื่องเหมือนกันนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับในไล่แขนคล้องรัดมัดตีบูสู้ดุดันเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินกิ่งซางเล็กนะครับมีชนะนอกยกสี่นะครับสลาตันโตโยต้าระยองที่ราชดำเนินแพ้น็อกยกสามธนัญชัยสมหวังไก่ย่างที่ราชดำเนินล่าสุดนะครับชนะคะแนนลูกนิมิตสิงห์ของสีที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มหลังนี้ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งฟอร์มถือว่าไม่ธรรมดานะครับถ้าเทียบกันที่ฟอร์มแล้วต้องบอกว่าเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับกิ่งซางเล็กต่อหลักสองดูจะได้เปรียบนะครับกิ่งซางเล็กนี่ต้องบอกว่ายอดมวยรุ่นเล็กเลยนะครับสมัยรุ่นเล็กๆนี่ค่าตัวไปแตะเรือนแสนมาแล้วนะครับแล้วก็หาคู่ต่อสู้คู่ต่อกรค่อนข้างยากทีเดียวเลยนะครับดังตั้งแต่เด็กเลยนะครับแต่ว่าพอหาคู่ต่อสู้ต่อกรไม่ได้นี่ต้องก็เลยต้องมีการปล่อยน้ำหนักขึ้นมานะครับพอปล่อยน้ำหนักขึ้นมาก็เลยทำให้ แรงปะทะสู้ไม่ได้แล้วก็เลยทำให้ฟอร์มไม่ค่อยดีเหมือนสมัยตอนเด็กๆนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นมวยรุ่นเล็กที่ค่าตัวแตะหลักแสนนะครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับรุ่นเล็กๆแต่ว่าพอปล่อยน้ำหนักมาทำให้แรงปะทะบทเบียดสู้ไม่ได้นะครับก็เลยทำให้ฟอร์มหลังๆนี่ดูอย่างไม่ค่อยดีนะครับคู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์ของทางด้านฝ่ายแดงนะครับถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับเพราะว่าเพราะว่าเป็นเจ้าของแชมป์อยู่นะครับแชมป์ที่เวทีแห่งนี้ฉะนั้นน่าจะเป็นเจ้าบ้านนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินกิ่งซางเล็กนี่ก็เหมือนกับเป็นทีมเยือนนะครับมาเยือนนะครับต้องบอกว่าร่างกายช่วงหลังๆนี่ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีแพ้ สองแล้วก็ชนะหนึ่งอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับร่างกายดูอาจจะยังไม่ค่อยดีฟอร์มก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีแต่ว่าฝ่ายล่าสุดนี่หลังจากโควิด สิบเก้า ซานี่มาเคลื่อนไหวร่างกายไว้แล้วหนึ่งครั้งนะครับทำให้มองว่าร่างกายเข้าที่เข้าทางมากกว่านะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับกิ่งซางเล็กนะครับฝ่ายสุดท้ายที่ต่อยไว้ก็ก่อนที่จะโควิดระบาดแล้วก็หยุดไปเลยนะครับจนมีรายการนี้เป็นครั้งแรกนะครับหลังจากโควิดซากลับมานี่ กิ่งซางเพิ่งจะได้เคลื่อนไหวร่างกายไฟนี้เป็นไฟแรกนะครับปล่อยต่อยไว้ครั้งแรกก็ ก่อนที่จะมาต่อยครั้งนี้นะครับต่อยไว้ก็เดือนกุมภาพันธ์เท่ากับเรือเวทีไปเจ็ดเดือนเลยนะครับเจ็ดเดือนเลยเรือเวทีของทางด้านฝ่ายน้ำเงินกิ่งซางเล็กนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรมรกตนี่มาเคลื่อนไหวร่างกายไว้แล้วหนึ่งครั้งนะครับหลังจากโควิดซาเทียบกันที่ร่างกายนี่ผมบอกว่ามองว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับร่างกายน่าจะเข้าที่เข้าทางมากกว่านะครับเพราะว่ามาเคลื่อนไหวร่างกายไว้แล้วหนึ่งครั้งนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เรือเวทีไปเจ็ดเดือนนะครับเพราะว่าก่อนโควิดจะระบาดนะครับก็ ไฟสุดท้ายที่ต่อยไว้แล้วก็ยังไม่ได้มีการต่อยอีกเลยเคลื่อนไหวร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับฉะนั้นร่างกายเข้าที่เข้าทางมากกว่านะครับบทเบียดไปแล้วนี่ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตทีเด็ดเก้าเก้านะครับร่างกายเข้าที่เร็วกว่านะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวร่างกายไว้แล้วหนึ่งครั้งนะครับวันนี้บทเบียดไปแล้วการยืนระยะน่าจะดีกว่าแล้วก็น่าเฉือนน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านกิ่งสังเล็กต่อหลักสองป้องกันแชมป์ได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมรกตทีเด็ดเก้าเก้า ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรักสมหมายเงาะบางกะปิหรือว่าสิทธิ์ปากพนังนะครับพิกัดก็คือต่อกันหนึ่งปอนด์นะครับโดยที่ฝ่ายแดงนะครับ นนทชัยนี่ต่อยหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรักสมหมายเงาะบางกะปินี่ต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับต่อกันหนึ่งปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสม ทางด้านฝ่ายแดงนะครับนนทชัยนี่ยี่สิบเอ็ดปีนะครับจากจังหวัดชุมพรนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีนะครับโดยมีคุณสมจิตแว่นแก้วแล้วก็มีซอเอสุนทรีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเข่าในเหนียวแน่นเลยยัดไส้รุนแรงนะครับบูสู้ดุดันเลยนะครับเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแล้วก็เข่ารุนแรงด้วยนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังนะครับชนะคะแนนคุณหานเล็กสอสมหมายที่จังหวัดเชียงรายนะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกสองสมิงหยกเด็ดไฟฟ้าที่ราชดำเนินล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มไว้ค่อนข้างสวยเลยนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้ชนะน็อกยกสี่แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินวันนั้นชนะน็อกด้วยเข่าด้วยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนนทชัยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ถึงสองไฟด้วยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรักสมหมายนี่ก็ยี่สิบเอ็ดปีจากจังหวัดระนองนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์ป้อมปราบนะครับโดยมีทองดีน้อยสิทธิ์คมหมายนะครับดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยครบเครื่องสูงยาวนะครับ ตีนซ้ายหน้าออกได้เร็วแรงนะครับโดงในนี่มีไล่แขนของรัดปัดตีกดตีเด้งตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับแต่ว่าฟอร์มนี้ต้องยังถือว่ามีสะดุดอยู่นะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินรักสมหมายนะครับแพ้คะแนนฤทธิเดชสิทธิ์เชฟบุญธรรมที่ราชดำเนิน แพ้คะแนนใบไผ่โยธลักษณ์มวยไทยที่ราชดำเนินล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรลำสินชอห้าพยัคฆ์ที่ราชดำเนินสามฟอร์มหลังนี้แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มแล้วต้องบอกว่าเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับที่ฟอร์มดูดีกว่านะครับชนะรวดทั้งสามไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้รวดเลยนะครับฟอร์มนี่สวนทางกันเลยนะครับแต่ก็ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันว่าทำไมคู่นี้ถึงเป็นทางด้านฝ่ายแดงที่ต่อน้ำหนักให้นะครับเพราะว่า ทั้งๆที่ ทำไมถึงต้องเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรักสมหมายที่ต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับทั้งๆที่ฟอร์มของทางด้านรักสมหมายนี้ดูไม่ดีเลยนะครับก็ยังสงสัยอยู่นะครับฉะนั้นคู่นี้ก็แนะนำให้ติดตามในเกาะติดตาชั่งอีกทีว่าสรุปแล้วเป็นการทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรักสมหมายนี้ต่อน้ำหนักให้ตามโปรแกรมหรือเปล่าเพราะว่านี่ขึ้นตามโปรแกรมเลยนะครับแต่โปรแกรมของทางด้านศึกจ้าวมวยไทยขึ้นไว้ว่า นนทชัยต่อยหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์แล้วก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินลักษมหมายต่อยหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ซึ่งลักษมหมายฝ่ายน้ำเงินต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับทั้งๆที่ฟอร์มนี่เป็นรองอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับคู่นี้ผมก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับนนทชัยจิตเมืองนนท์นะครับเพราะว่าฟอร์มดูดีกว่าร่างกายน่าจะดูดีกว่านะครับทางด้านลักษมหมายนี่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มอาอาจจะไม่คงเส้นคงวาบางวันชกดีก็ดีนะครับแต่ถ้าบางวันชกไม่ดีนี่ก็ยอมเอาดื้อๆเหมือนกันนะครับฟอร์มก็สวนทางกันด้วยแล้ววันนี้ทางด้านฝ่ายแดงดูได้เปรียบน้ำหนักด้วยคู่นี้ต้องเช็คน้ำหนักอีกทีนะครับวันชกว่าเป็นการต่อน้ำหนักตามใบรายการหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะน้ำหนักเท่าก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าฟอร์มนี่ทางด้านฝ่ายแดงดูอย่างดู ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็เป็นลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์ประกบคู่มวยด้วยหน้าเสือน่าจะแข็งเป็นธรรมชาติด้วยนะครับคู่นี้นะครับผมมองไปที่ล่วงหน้าไปเลยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับนนทชัยจิตเมืองนนท์น่าจะอาศัยฟอร์มแล้วก็ร่างกายที่ได้เปรียบนะครับบทเบียดไปแล้วน่าจะเหลือเยอะกว่าแล้วก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านลักสมหมายเงาะบางกะปิไปได้แบบสนุกนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนนทชัยจิตเมืองนนท์ สำหรับวันนี้เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ยี่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักมวยสภาพแวดล้อมต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเราจึงต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงสืบให้รู้แล้วก็สืบให้ลึกว่านักมวยนักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันนะครับกระแสที่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกนะครับข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ